สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเปือยน้อย มื้อนี้หมอเลี้ยงใจสิมาเว้าเรื่องวัคซีนโควิด-19 มีประโยชน์หลายกว่าโทษอย่างชัดเจนค่ะ พี่น้องชาวเปือยน้อยมั่นใจได้ วัคซีนทุกชนิดผ่านการรับรองคุณภาพจากองค์การอาหารและยา ฉีดแล้วท่านสิเป็นฮีโร่ฟื้นฟูเศรษฐกิจ มีหมอลำเบิงได้เซิ้งบั้งไฟ ได้จัดบุญกู่ ได้คู่ผูกเสี่ยว สร้างภูมิคุ้มกันหมู่บ่นำโรคมาสู่ลูกหลาน สงกรานต์ก็ได้เล่น ท่านบ่ต้องย้าน เพราะคุณหมอสิดูแลท่านอย่างใกล้ชิด ท่านอยู่ในมือหมออยู่แล้ว อำเภอเปือยน้อยของเฮาต้องฉีดวัคซีนให้ได้หลายกว่า 11,000 คน หมอเลี่ยมใจฉีดแล้วปลอดภัยไร้กังวลค่ะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่แอปหมอพร้อม โรงพยาบาลเปือยน้อย อสม สาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ขอบคุณค่ะ
ข้อปฏิบัติตัวก่อนฉีดวัคซีนโควิด-19 1. ผู้มีโรคประจำตัวหรือมียาที่จำเป็นต้องกิน ให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน 2. งดออกกำลังกายหนักๆอย่างน้อย 2 มื้อ พักผ่อนให้เพียงพอ บ่ต้องวิตกกังวล 3. หากมีอาการป่วย มีไข้ บ่สบาย ให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน 1-2 สัปดาห์ 4. กินน้ำหลายๆ งดเครื่องดื่ม ชา กาแฟ น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ 5. รับประทานอาหารให้เรียบร้อย หากมียารักษาโรคประจำตัวที่ต้องกินก็รับประทานได้เลย ข้อปฏิบัติหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 1. พักรอสังเกตอาการอย่างน้อย 30 นาที หากมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะ ชาครึ่งซีก แขนขาอ่อนแรง ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที 2. พยายามอย่าใช้แขนที่ฉีดหรือทำงานหนักอย่างน้อย 2 มื้อ 3. หากมีไข้ให้รับประทานยาพารา 1 เม็ด 4. เมื่อกลับบ้านแล้วสังเกตอาการตัวเอง 2-3 มื้อ หากมีอาการผิดปกติ เช่น แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีก ปากเบี้ยว ให้รีบพบแพทย์ทันที ถึงแม้ว่าสิฉีดวัคซีนแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด คือสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือ
ผมบุญส่งอมรสิทธิกุล ได้รับวัคซีนโควิด2 เข็มแล้วนะครับ คือเข็มแรกวันที่ 22 เมษายน 2564 ผมมีโรคประจำตัวคือเบาหวาน ความดัน โลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคไตระยะที่3อาการข้างเคียงที่ฉีดเข็มแรก คือจะวิงเวียนศีรษะเพราะอากาศมันร้อนแล้วก็มีอาการปวดศีรษะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่จากนั้นก็เป็นปกติ มาเรื่อยๆแหละครับพอมาฉีดเข็มที่3ก็มีอาการปวดศีรษะแต่ไม่ปวดมาก ปวดศีรษะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็หาย เป็นปกติ แต่ถ้าไม่ฉีดนะผมว่าการป้องกันโรค โควิดนี่ไม่รู้ว่ามันจะหายจากโรคเราไปเมื่อไหร่ แต่ถ้า เราฉีด วัคซีนป้องกันเราก็จะป้องกัน โควิดได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเชื้อมันจะไม่ลงปอดทำให้อาการเสียชีวิตน้อยมากนะครับ แต่ถ้า ฉีดแล้วเราไม่ป้องกันตัวเอง เราก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ เหมือนกันนะครับ ก็ ขออยากให้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งหลายและชาวเปือยน้อยของเรานี่แหละครับ ช่วยกันมาฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกัน ให้ภูมิคุ้มกันหมู่ของเรา ให้มันเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ ครับ ก็ขอฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสุนันทนกน้ำใจดีเภสัชกรนะคะ ฉีดวัคซีนโควิดครบ 2 เข็มแล้วนะคะ เข็มแรกสบายมากเลยค่ะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเข็มที่ 2 อาจจะมีปวดนิดหน่อยค่ะ ปวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อย เหมือนเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่ก็สามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ เป็นไม่เกิน 1 วันก็หายไปนะคะ เชิญชวนทุกท่านมาฉีดวัคซีนกันนะคะ